ที่โอปังเอาก็มีหลายอย่างมีทั้งแบบ
นะ
double ช็อกโกแลต
เป็นกูพูดแล้วค่ะ พูดแล้ว พูดแล้วเนาะ
เอาผมพูดหมดแล้ว
เนาะ
ผมพูดแล้วโอเค garlic พูดไปยัง
เนาะ
พูดคือพูดหมดทุกอันแล้ว
อุ้ยหอม
โอ้โหน่ากินมาก
หอมมาก
เบเกอร์โคตรน่ากินเลยอะ
คือเป็นลูกค้ากูเอากลับส่งวาดเลย
ก็จริงอ่ะ
ถ้าลูก ยังไงอะ
มันไป double ในปากช็อกโกแลตมันพุ่ง
ยังไงอะ เอามา
ขึ้นมาเลย
ดริล คืออะไร
ก็นัดกัน
เจอกันเย็นนี้
เจอกันดิวโอเคตกลง
ดิวของซีลาวไง
อ๋อดิวคือผักชีลาวทำไมมึงรู้เยอะจังวะมึงรู้เรื่องกินเยอะอะเรื่องคนอื่นมึงก็รู้เยอะ
เออ พอๆกับมึง
ปากแซ่บ
อยู่กันที่ร้าน Wabi's Home Cafe จ้า
อยู่ที่สตู
อะไร
อยู่ที่สตูอยู่
ไม่ก็อยู่กันกับที่ร้าน
มึงเรียนภาษาไทยที่ไหนเนี่ย
แบบใหม่
มึงแบบมั่ว อยู่ที่สตูและร้านที่เรานำมาทานกันวันนี้คือร้านวาบิโฮมคาเฟ่
ชื่อร้าน S ด้วย
วาบิกูหลบข้างในมึงไม่ได้
อ่านให้จบ
โฮมคาเฟ่
ไม่มีอีก Wabi's Home Cafe
Artisan Bake Shop and
<laughs>
All Day Brunch เป็นไงภาษาอังกฤษกูก็ได้โดมจะให้กูอ่านถูกอะหนูลูก
Artisan Bread Shop ซึ่งร้านนี้โด่งดังมากจากการที่ช่วงนี้คนฮิตไปเดินถนนทรงวาดกันมึง gen อะไรเนี่ย
ฮะ
เด็ก Gen Z เขาไปเดินทรงวาดกันนะตอนนี้
ก็กูอัลฟา
อะไรนะ
อัลฟา
อัลฟาคือเพิ่งเกิดนะต้นปีอ่ะ
ก็กูเพิ่งเกิดแต่
มึงอ้อแอนะ
กูแก่เร็ว
แล้วเคยไปเดินไหมเนี่ยทรงวาดอ่ะ
ไม่เคยกูไม่รู้จักเลยทรงวาดอยู่ไหนจะพูดเรื่องจริง
มึงทรงวาดมันคือย่านเก๋มากตอนนี้ใครก็
มึงไปเดินมายัง
ไปมาแล้วกูตื่นเช้าไปเลยไปกินอาหารเช้าทรงวาดเก๋ๆกินกาแฟ
Drinking cinnamon coffee.
มึงไปเดินทรงวาดอะจริงๆแล้วคนจูงมึงแล้วให้คนจ่าย20แล้วเอากล้วยป้อน มึงอะเดินทรงวาดมึงทรงหิว
มึงจะบอกกูเป็นกระต่ายไม่ได้นะ
เสร็จน่ารักเลย
มึงจะมาบอกกูเป็นกระต่ายกระแตไม่ได้นะตั้มจะมาพูดว่าคนอื่นว่าคนอื่นเป็นกระต่าย
แล้วบิดเลยไอ้เหี้ยฟันหน้าสองซี่แล้วบิดหย่นลงมาเลย
ใช่ แบบ ไม่ได้นะตั้มห้ามพูดอย่างนี้
โอ้โหแล้วบิดแล้วแครอทเลยดิ
ไม่เพราะว่ามันเก๋จริงร้านกาแฟดีมากมีร้านเยอะแยะมากมายเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือร้านขนมที่เราพามาวันนี้
แต่กูรู้ว่าร้านเนี้ยดัง
รู้เลย
ก็ทำไมจะไม่ดังอ่ะโดม
อะไร
ร้านเขาดังไงกูรู้จ้ะ
เด็กเห็นจากไหน
ก็เห็นจากที่ส่งกันมาในไลน์กลุ่มไง
<laughs> เขาทีมงานเขาส่งไปดูใน TikTok อะไรอ่ะทุกคนบอกว่าร้านนี้ขนมอร่อยมากแล้วก็โด่งดัง Double chocolate ชิโอปัง sourdough ชิโอปัง แล้วก็ชิโอปัง garlic อยู่ในนี้
อะไรแก้วพูดไป นี่
เล่นง่ายเหี้ย ให้จบชิโอปังก่อนนะ
ชิโอปังเอาก็มีหลายอย่างมีทั้งแบบ double chocolate
เป็นกูพูดแล้วค่ะ กูพูดแล้ว double chocolate ชิโอปัง sourdough ชิโอปัง แล้วก็ชิโอปัง garlic เนาะ
เอาผมพูดหมดแล้ว
เนาะ
ผมพูดแล้วโอเค garlic พูดไปยัง
เนาะ
พูดคือพูดหมดทุกอันแล้ว
อันนี้คือชิโอปังสายในร้านนี้ก็มีชิโอปังมีเบเกิล
เบเกิลน่าจะอยู่ในกล่องนะ
คุณลองดูมีอะไรบ้างอันนี้นี่อ่านเลย
นี่ทุกคนตามนี้เลย เบเกิลนะก็จะมีหลายรสมากๆเลยนะมี sourdough
กูเพิ่งอ่านอยู่ sourdough เมื่อกี้ สัตว์ เป็นหมาเปรี้ยวซะ เฮ้ย ทำรายการ เฮ้ย
โอ้ย
sourdough bagel
บางทีกูก็ตลกในความโง่อังกฤษของตัวเองเหมือนกันเลย
sourdough bagel jalapeño sourdough bagel truffle cheese แล้วก็ sourdough bagel everything เฮ้ย everything มันคือใส่ทุกอย่าง
Everything
เดี๋ยวมาเปิดดูกันเปิดดูกัน แล้วก็ร้านนี้นอกจากมีชิโอปังเบเกิลแล้วเขามี
เปิด
pretzel pretzel ก็จะมี อุ้ยหอม
โอ้โหน่ากินมาก
หอมมาก
เบเกอร์โคตรน่ากินเลยอะ
คือเป็นลูกค้ากูเอากลับส่งวาดเลย
ก็จริงอะ
ถ้าลูกค้ามาส่งกูเอากลับส่งวาดเลยวันนี้
ก็จริงอะอันนี้อะไรอะแล้ว
โคตรจะไม่จริงจังอ่ะเขาไม่จริงใจอ่ะ
ไม่แต่กู อยากถามว่าทีเนี้ยไอชื่อที่มึงพูดไปอะอันไหนมันคืออะไร
ไม่เอา มัน อันนี้คือ sourdough bagel ก็คือไม่ได้มีหน้าอะไร
OG เป็น OG
แต่อันนี้คือทำเป็นแป้ง sourdough ส่วนอันนี้เป็นฮาลาปิโน่ก็คือพริกเม็กซิกันอ่ะ
yeah อ๋อ
ส่วนอันนี้น่าจะเป็น truffle cheese นะเพราะว่ามันมีชีสอยู่ข้างบนแล้วก็นี่เป็น everything
กูกินอันนี้ มึงไม่กินชีสมึงบอกกูเนี่ยกูเป็นห่วงกูรู้ใจมึงไง
ได้กูกิน original ก็ได้กูอยากสัมผัสเหมือนกันว่า
ข้างในโอ้ข้างในโอ้โหทัฟเฟิล โอ้โห อีโดมทัฟเฟิลคือแบบ ทะลักทะลั่นมากอะดูดิ ทัฟเฟิลมันแพงนะเว้ย ปกติอะมึงช่วย appreciate หน่อย ไม่ใช่มานั่งนิ่งๆอย่างนี้
เฮ้ยเราต้องกินกับอะไรอ่ะ ยังไง ยังไง
ทัฟเฟิลคือแบบ คือ กลิ่นคือตีขึ้นจมูกแบบ
อันนี้คือ ทรัฟเฟิลเหมือนกัน
ไหน sour cream หรือเปล่า
อย่ายุ่ง กู
อีโดมทัฟเฟิลมันก็ต้องกินกับทัฟเฟิล
ไม่มันมีทรัฟเฟิลอยู่แล้วไม่ต้องแล้วหนู จริงๆมันต้อง แล้วก็
นี่ยิ่งน่าทำมาร้อนๆนะ
dip ปะเขา dip เลยปะ เขา dip เลยปะ อย่ามามั่วนะ
เป็นเนยกลิ่นทัฟเฟิล
ใช่
แต่ตรงนี้นะถ้ามาร้อนๆนะกรอบๆแล้ว
แป้งดีมากอะแป้งมันนุ่มมันหนึบ
สรุปนุ่มหรือหนึบ
ไม่มันนุ่มอะมันคือมันนุ่มแต่ว่ามันไม่ได้ขาวใส่กันอย่างง่ายดายไงมันหนึบ นึกออกปะ ซึ่งอันเนี้ยเขาจิ้มได้หมดเลยใช่ไหม เลือกจิ้มได้หมดเลยใช่ไหมเราจะจิ้มแบบเค็มมันก็ได้อันนี้คือถือว่าเป็นแบบเค็มเนาะหรือจิ้มแบบหวานก็ได้ เพราะว่าอันเนี้ยของฉันมันเป็น original ไง มันไม่ได้มีรสชาติอะไรราสเบอร์รี่พิสตาชิโออ่ะ
อ๋ออันนี้คือ everything มึงรู้เหรอ
กูพูดไปแล้วเมื่อกี้ตั้ม กูพูดไปแล้ว
กูอยากชวนคนดูอีกครั้ง แล้วมัน everything ยังไงอะ
ก็หมายถึงว่าใส่พวกธัญพืชทั้งหมดปะก็คือ everything ของเขา พวกงาพวกแบบ whole grain
นี่มีงาอย่างเดียวเลย
มันมีงาขาวงาดำแล้วมันมี whole grain อย่างอื่นด้วยไง กินข้าวกับคนโง่
อีโดมคนไม่รู้คือคนไม่โง่นะเว้ย
แต่ว่าอย่าทำมันรู้ไงอย่ามันเถียงอย่าเป็นแบบมัน everything ได้ยังไงมัน
ไหน whole grain มึง
everything ได้ยังไง
ก็มันมีแค่งาซึ่งมันงามันแค่แยกสีเองเป็นงาขาวงาดำ
ก็มันชื่อเมนูเขา everything มันไม่ได้แปลว่ามีทุกอย่างก็งาไง
ก็กูถามว่า everything ยังไง
everything ไง
ก็เขาต้องบอกว่า everything งา คืองาหลายชนิด
นี่คือชิมเบเกิลไปแล้วอยากชิมชิโอปังอ่ะ
กูชอบมากขนมปังก้นฉ่ำหรือเปล่า
garlic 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 ก้นฉ่ำก้นฉ่ำมึงมันกรอบมาก มึงอย่าไปเล่นกับกูนะเนี่ยมันอร่อยนะเนี่ย มึงอย่าไปเล่นกับกูนะเนี่ยมันอร่อยมาก อันนี้คือ sourdough ชิโอปังคือ original ดูตูดอ่ะดูตูด แล้วเวลาเคี้ยวเข้าไปก็คือ คุยได้ยินเสียงปะ
อร่อยมากเลยอ่ะอีโดม garlic ดีมาก กูอยากให้มึงลอง garlic มึงชอบแน่นอนเพราะมันเค็มๆมันๆหอมๆ
มึง แลกกันมันแลกกัน มึงอร่อยมาก หอมมาก ก็เลยหอมมาก
คุณชอบกัน
อืม หาคุณชอบ original
ตูดเยอะมาก
แล้วชิโอปังเขาชิ้นใหญ่ ชิ้นหนามากแต่ว่ามันนุ่มหนึบถูกใจอ่ะเคี้ยวสนุกอ่ะแล้วก็ด้านล่างก็เป็น crust กรอบ
มีชิวปังแบบอื่นไหม
มีแบบ double chocolate
double ยังไงดูสิ
ชิมก่อน ยังไงอ่ะ
มันเป็น double ในปากช็อกโกแลตมันพุ่ง
ยังไงอ่ะ เอามา
ขึ้นมาเล ย มันพุ่งกินแล้วมันรู้สึกความรู้สึกมัน double
อ๋อมันไม่ได้มีกลิ่นแบบชัดเจนแต่ว่า
ความรู้สึกมัน double
เฮ้ยมันงงว่ามันคืออะไรใช่ไหม
น้อยแต่มาก
เงียบแต่โก้ high fashion หรอ
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไฮแฟชั่น
เฮ้ยข้างในมันมีเหมือนโมจิโมจิป่ะเนี่ยมันยืดๆแล้วเนี่ย
ใช่
ต่อไปคือ pretzel
Pretzel
อ่ะ pretzel มันอุ้ยมันมีอันเนี้ย
มะพร้าว ขูดแห้ง
คือ pretzel อ่ะถ้าคนไทยคุ้นเคยเลยอ่ะคือร้านในห้างที่มันมีหน้าแอลมอนด์หน้าอะไรอ่ะแต่อันเนี้ยมันคือแป้งมันก็จะเป็นคนละแบบเนาะมันไม่ใช่แป้งแบบนั้น แต่ว่ารูปทรงมันก็คือจะเป็นรูปทรงเหมือนเป็นเกลียวเป็นโบใช่ไหม pretzel อันนี้คือหน้า
เรากินอันเดียวกันดีกว่า
sourdough coconut kaya pretzel kaya คือ
คายา
สังคายา
ยานา สั่งคายานา
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
ขอโทษ สังขยา
สั่งคายานะมึงคนละครึ่งกับกูดิ
เอาไปก่อนเอาทั้งหมดนะ
ไม่หมดโดนแต่ได้ของ
หมด อุ้ยมันหอมอ่ะ
หอมมะพร้าว
แต่มันมีฉ่ำๆอยู่ข้างในด้วยปะ
อยู่ข้างนอก
เคลือบข้างนอกอย่างนี้หรอ
ข้างนอกนี่ไงนี่ไง ไม่งั้นมะพร้าวมันจะติดยังไงอะโดมมันก็ต้องมีอะไรเปียกๆเคลือบอยู่สิ งั้นโรยไปก็กาวหมดสิ
Happy
กูอยากลองจิ้มอ่ะ
อยากจิ้มหน่อย drill คืออะไร
ก็นัดกัน
เจอกันเย็นนี้
เจอกันดิวโอเคตกลง
ดิวผักชีลาวไง
อ๋อดิวคือผักชีลาวทำไมมึงรู้เยอะจังวะมึงรู้เรื่องกินเยอะอะเรื่องคนอื่นมึงก็รู้เยอะ
เออ พอๆกับมึง
กินผักชีลาวขึ้นจัดเลยนะ
ใช่ไหมจะมันน่าจะเป็น
เหมือนเรากินอะไรวะสเต็กเหรอ
ไอ้พวก fish and chips อะไรอย่างงี้ป่ะที่มันมีน้ำจิ้มอะ
สเต็ก อะไร feel นั้น
tuna melt
เฮ้ยแต่อันนี้หอมนะหอมผักชีลาวมาก
tuna melt
เดี๋ยวกูลองยูสุเลมอนดิ
ลองจิ้ม tuna melt
แววดี
ตรงดีตรงดีมึงอร่อย
อันนี้ดี
ใช่ไหมล่ะ tuna melt เลิศ
กูให้อันนี้ที่หนึ่ง
ไหน
ยูสุ
อย่ามั่ว
เลมอนยูสุที่หนึ่ง
อย่ามามั่วกับกูเอามาดอนมาชิม
แต่มึงต้องปาดคู่
เอาใจ
คือมันจะมาเป็นสองล็อกไว้ทุกคนเนี่ยมันจะมาแบ่งฝั่งกันอย่างนี้ กูให้ที่หนึ่งเลย อันนี้คือ number one no หนึ่ง ตอนนี้มีมิโซะด้วยอ่ะมิโซะอ่ะกินมิโซะ
ซุปเต้าเจี้ยวเหรอซุปเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นเหรอแต่ว่าเขามาทำเป็นของหวานปะเอาเป็นเนยแล้วก็มีกลิ่นมิโซะ หอมหอม
อีโดมชอบอันนี้
หอมหอมหรอ อันนี้รสกินยัง
ยัง
ราสเบอร์รี่พิสตาชิโอ
มันต้องกินกับขนมปัง original ว่ะพวกนี้แบบ
ใช่ไหม
แยมสตรอเบอรี่พิทาชิโอเหรอ
ราสเบอร์รี่
อ๋อ
พิสตาชิโอ
อันนี้ก็อร่อยว่ะ
มา
อุ้ยอันนี้ก็อร่อยอ่ะอุ้ยอันนี้ก็ไปอร่อยมากด้วยอ่ะพอกินมันมีมิติไงอันนี้กินแล้วไม่เลี่ยน
มึงชอบกินของหวาน
ดี อาจจะยัง
ว้าย
อุ้ยอยากกินอันนี้ อุ้ยอยากกินอันนี้มึงอุ้ย
มันคือพรุกกี้ คือ pretzel ผสมกับคุกกี้แล้วก็อันนี้คือ sourdough pretzel pulled pork คือหมูตุ๋นนะที่เอาไปฉีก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 อะแล้วมาโปะบนหน้ามีชีสมีอะไรอย่างเงี้ย
มึงกับกูเลยคนมึงกินอันนู้นกูกินนี้
เอานี้คือคนละหนึ่งคนละนิดนึงดิ
คุกกี้ ผัดกันรีวิวสิเป็นพิธีกรคู่อ่ะช่วยกันสิ
หนูจะกินทั้งอันเลยหรือไงมึงนี่นะถ้าเป็นข้าวหลามมึงกินแต่หน้าเนาะ
ใช่มึงรู้ได้ไงเนี่ย
กินข้าวข้างในด้วยสิหนู
ก็ชอบกินแค่หน้า
มันได้น้ำตาลไงไม่ได้แป้งเข้าไปไง
แต่หน้าเดียวที่กูไม่ชอบเลยนะ
คือหน้าไหน
หน้ามึงค่ะ
อ่ะ กาแฟสักแก้วกาแฟดำสักแก้วเนาะ
ไม่ อาจจะยังนะ
ทำไมอ่ะ
ชาเขียวเพียวมัทฉะ
อเมริกาโน่ก็ได้ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบเพียวมัทฉะ
ก็เรื่องของคุณสิครับ โห คือขนมเขาทำแบบ
เนาะ
คือมัน
นี่มึงเอาช้อนขูดดิของขูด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 ดิมันจะดังแกรกแกรกอย่างเงี้ยเวลารีวิวอะ
ไม่ร้อนมันขูดมันไม่มีเสียง
มึงก็ขูดให้มันมีเสียงสิ
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ปึ๊บ ไหนลองกินน้องหมูดิ คือพิซซ่าเลย
มันก็บอกอยู่ว่าฟูพอก
ปูพอก กินเข้าไป
พอก พอก
อ๋อลืม อร่อยอร่อยอันนี้ก็อร่อย เดี๋ยวนะมันแปลว่าเขาใช้แป้งเดียวกันปะในการทำทุกๆอย่างแต่ว่ามันไม่รู้แป้งเดียวกันหรือเปล่านะแต่ว่าสุดท้ายแล้วออกมาก็คือมันแยกได้เลยว่านี่คือชิโอปังนี่คือเบเกิลนี่คือ pretzel ซึ่งวิธีการกินก็ไม่เหมือนกันอีกเพราะว่า ชิโอปังกินได้เลยแต่ถ้าเบเกิลก็คือมีต้อง dip ต้องปาดหน้าหน่อย pretzel ก็มีการแต่งหน้าต่างๆนู่นนั่นนี่แต่สนุกว่ะอยากไปที่ร้านเลยอ่ะ
มึงอันนี้มันเป็น feel โดรายากิโดเรมอนนะเว้ย
มันเป็น red bean butter
แต่มันเป็นป้างแบบ
อ่ะมึงกินได้กูอิ่มแล้ว
ทิ้งกูแล้วแหละ ทำไมกูเจอมึงคำหลังๆ <laughs> ทำไมฉันเจอเธอที่หลัง
อุ้ย เปิดมาแล้วกลิ่นชาเขียวหอมมาก
กูชอบอันนี้สุดเลย
หรอจริงหรอ
อันนี้เลย
ร้านนี้คืออะไรชิโอปังมัทฉะ curd fresh cream
โห กูไม่อยากจะนึกว่าตอนมาร้อนๆจะเป็นมาขนาดไหน โอ้โห โหอีโดมมึงดูใต้มัทฉะเขาดิ อันเนี้ยคือแบบ
เฮ้ย
คืออยากเปิดให้ดูเหมือนกันนะอันเนี้ย ทุกคนดูเขาไม่ห่วง
มันเป็นถั่วแดง
แล้วดูดิ
กับเนยปะ
แล้วเนยแบบ แน่นๆกับถั่วแดงแบบนวลๆหวานๆมันๆ
มึงกูไม่คิดเลยว่ามันจะเข้ากับชิโอปังขนาดนี้ว่ะมีไส้มัทฉะเนี่ย
มึงเอาจริงตอนแรกกูอิ่มเลยนะไอ้เหี้ยอันนี้แม่งกูเจอช้าไปหน่อยอ่ะ
เพราะฉะนั้นเอาจริงนะอยากไปที่ร้าน ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปที่ร้านแน่นอนเพราะว่า
ไปด้วย จะไปกินอันนี้ร้อนๆ
ใช่ไหมรู้สึกว่าถ้าเกิดเข้าไปที่ร้านเขาอะเราจะได้กินแบบร้อนๆเลยแต่ว่านี่ขนาดเอามานานแล้วนะก็ยังอร่อยอยู่ว่ะตั้ม
อ่ะทุกคนผมบอกเลยนะว่าร้านนี้เนี่ยขนาดอิ่มนะ
เราถ่ายกันเป็นเทปที่3แล้วสำหรับร้านนี้แต่ว่าต้องให้เขาจริงๆแล้วเราแป้งมันเยอะมากก็จริงเนาะมันสนุกกับการได้กินทุกคำเลยอะไปร้านกันมึง
กูไปแน่
เนาะ
แล้วกูจะไปกินแบบเพียวมัทฉะแล้วก็นั่งจิบกินขนมปังอันนู้นอันนี้แล้วต้องไปหลายคนเพราะว่าขนมปังเขาชิ้นใหญ่
ใช่ ใช่ ครับ
พอไปหลายคนอ่ะมันจะได้แบ่งกันอย่างเราเนี่ย2 คนยังน้อยเลยไปสัก85
ใช่
คน ไปนั่งกันให้เต็มร้านเนี่ยแหละไปกินหลายๆคนคือเขามีหลายหน้าและขนมปังเขาชิ้นใหญ่ก็ได้แบ่งกันทานอาหารกิน
จะได้กินกันหลายๆแบบนะครับ
เอออร่อย
ก็ร้านวาบินะครับจริงๆแล้วมี2สาขาด้วยกันนะครับถ้าเป็น Wabi's Home Cafe Artisan Bake Shop and All Day Brunch เนี่ยจะอยู่ที่เอกมัยซอย 28นะครับ
ใช่
อ่ะก็อย่าลืมไปเดินกันที่ทรงวาดจริงๆไม่ใช่มีแค่ร้านนี้ก็ทรงวาดก็กำลังเฟื่องฟูมากบูมมากก็ไปกันได้แต่ถ้าเกิดไปอย่าลืมแวะไปที่วาบิที่ทรงวาดด้วยนะครับเปิดทุกวันเลยแต่ว่าเวลาเปิดต่างกันเนาะแล้วก็มี
ครับ เออ ครับ
Delivery Line Man เหมือนกัน
ครับผม
อร่อยจริงๆครับแล้วก็อยากไปลองที่ร้านเลยครับขอบคุณสำหรับวาบิมากๆใช่แต่
แนะนำให้ลองกินที่ร้านดีกว่าเพราะว่าจะร้อนๆเนาะ โอเค
อร่อยอร่อยจริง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 
ขนาดนี้ก็ยังอร่อยเลย ไปเจอกัน EP หน้ากับปากแซ่บครับ
ครับผม